สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับ มาพบพ้อกันครับ ช่องบ่าวไทบ้านครับ มื้อนี้ก็มีหยังครับ พามาเบิ่งพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า อยู่เถียงนาน้อย บรรยากาศท้องทุ่งนายามเช้าครับ อากาศก็สิดีครับ หมอกลง เดี๋ยวจะให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆด้วยครับ มื้อนี้ได้ถือโอกาสออกมาปล่อยงัวแต่เช้าๆครับ ตัวนี้อยู่กลางทุ่งนาเลยนะครับ ตัวนี้ ปล่อยงัว เดี๋ยวเนาะทางอื่นตื่นแล้วบ่ครับ ตื่นแต่เช้าเด้อ มาสูดอากาศบริสุทธิ์ เพื่อสู่วันใหม่ สำหรับวันนี้ก็ขอไปหยอดน้ำกรดก่อนครับ กรีดยางไว้แต่เมื่อคืนนี้ เดี๋ยวมื้ออื่น เดี๋ยวสงสายจะได้ไปทำงาน เดี๋ยวจากไปด้วยน้องโกโก้